สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะที่อาจจะมีการผิดพลาดบางประการนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบทที่ 2 เลยนะคะ บทที่ 2 มีชื่อบทว่าวงกลมนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องวงกลมกันเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องวงกลมกันไปละ แล้วเรารู้จักส่วนประกอบของวงกลมนะคะไปบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกทีนึงนะคะ วงกลมในบทนี้นะคะ เราจะเรียนอยู่ 3 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 นะคะ หัวข้อที่มีชื่อว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง และมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ หัวข้อที่ 2 คือเรื่องคอร์ดของวงกลม หัวข้อที่ 3 เส้นสมบัติวงกลมนะคะ สิ่งที่นักเรียนนะคะจะต้องเรียนรู้หลังจากจบบทนี้ไปแล้วเนี่ย จะมีอยู่ 2 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือ บอกทฤษฎีเกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลาง และมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ คอร์ดของวงกลม และเส้นสมบัติวงกลม ข้อที่2นะคะนำทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมไปใช้ในการให้เหตุผลและการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราจะต้องทบทวนความรู้กันหน่อยนะคะว่า วงกลมมีส่วนประกอบยังไงบ้างยังไงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ ความรู้นะคะที่เราเคยเรียนมาแล้วดังหัวข้อต่อไปนี้ที่ KRUYADA จะทวนให้นะคะ ในการ ทำแบบฝึกหัดนะคะในบทนี้ด้วย มาดูอันแรกนะคะ วงกลมนะคะมีส่วนต่างๆดังนี้นะ ในวงกลมตรงนี้นะคะเด็กๆเห็นไหม วงกลมนะคะเดี๋ยวคุณKRUYADAพอยก่อนวงกลมอันนี้นะคะ ส่วนประกอบของมันนะคะก็จะ มี1สำคัญเลยก็คือจุดศูนย์กลางนะคะจุดศูนย์กลาง 2นะคะก็ต้องมีเส้นรอบวงเนาะเส้นรอบวง 3จะต้องมีรัศมีรัศมีเนี่ยคือเส้นที่ลากจาก จุดศูนย์กลางนะคะไป สู่จุดที่อยู่บนวงกลมนะคะจุดบนวงกลมนะคะจุดบนวงกลมจะมีหลายจุดมากนะคะนับร้อยนับพันจุดหลายล้านจุดนับไม่ถ้วนเลยอยู่รอบวงกลมนี้นะคะ สมมติว่าเราสามารถจุดได้ทุกจุดบนวงกลมเลยนะสามารถถ้าสมมติว่าเราจุดตรงนี้อาจจะ ให้มันชื่อว่าจุด A ก็ได้หรือจุดตรงนี้เรียกว่าจุด B ก็ได้นะคะ ในนี้นะคะก็จะมีอยู่หลายจุดเลยนะคะ ดังนั้นรัศมีเนี่ยเกิดจากเส้นเกิดจาก เส้นที่ จุดปลายหนึ่งอยู่ที่จุดศูนย์กลางแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ที่รัศมี เส้นต่อไปนะคะคือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะก็คือเส้นที่ลากจาก จุดบนวงกลมจุดหนึ่งนะคะแล้วไปผ่านจุดศูนย์กลางและนะคะลากไป ยังฝั่งตรงข้ามนะคะที่อยู่จุดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกจุดหนึ่งของวงกลมนะคะ เรียบร้อยละเรารู้จัก ส่วนประกอบของวงกลมไปแล้วนะคะ รัศมีวงกลมรู้แล้วนะคะ รัศมีวงกลมรู้ละ และทีนี้เขาบอกว่าวงกลมที่มีรัศมียาวเท่ากันจะเท่ากันทุกประการนะอย่างเช่นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวKRUYADAยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นมันมีวงกลม2วงใช่ไหม มีวงกลม2วง และถ้าสมมติตรงเนี้ยรัศมีให้แทนมาตรง r นะคะ รัศมีเท่ากับ5และถ้าสมมติว่าวงกลมตรงเนี้ยรัศมีมันก็เท่ากับ5เช่นเดียวกันนะคะ r เท่ากับ5แสดงว่าวงกลม2วงเนี้ยนะคะ วงกลม2วงเนี้ยนะคะ จะเท่ากันทุกประการ โอเคเนาะ เท่ากันทุกประการนะคะ ขออนุญาตลบนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เกี่ยวกับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยม พวกเราเคยเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้นะ ข้อแรกเขาบอกว่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะรวมกันได้กี่องศา มันจะรวมกันได้เท่ากับ180องศานะคะ นั่นก็คือมุมที่1เนี่ย บวกมุมที่2 แล้วก็บวกมุมที่3นะ มุมที่1บวกมุมที่2 แล้วก็บวกมุมที่3เนี่ย จะเท่ากับ180องศา ไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆเนาะ สามเหลี่ยมรูปแบบนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ180องศา สามเหลี่ยมแบบนี้ก็เท่ากับ180องศา หรือว่าจะเป็นสามเหลี่ยมที่ อย่างเงี้ย ปิดๆเบี้ยวๆไปมานะคะ มุมทุกมุมก็จะรวมกันได้เท่ากับ180องศา หมายความว่ามุมทุกมุมนะ มุม3มุมนะคะ เท่ากับ180องศาเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่2กันบ้าง ข้อที่2ข้อนี้นะ ข้อนี้ เขาบอกว่าผลรวมของขนาดมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ360องศา มาดูรูปนี้กัน นะ มันก็มุม1มุม2และมุม3นะคะ ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่ง ไม่เอารูปสี่เหลี่ยมนี้ดีกว่า เอารูปสี่เหลี่ยมนี้ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นสี่เหลี่ยม เขาบอกว่ามุมที่1เนี่ย มุมที่2 มุมที่3 และมุมที่4รวมกันนะ เดี๋ยวนะ บวกมุมที่4นะคะ จะเท่ากับ360องศา โอเคเนาะนะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ข้อนี้เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม2รูป จะเท่ากันทุกประการ ก็ต่อเมื่อ ด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นมีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆนะคะ อันนี้พูดถึงสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการเนาะ แสดงว่าคำว่าเท่ากันทุกประการเนี่ยนะ เท่ากันทุกประการ มันก็คือรูปที่มันสามารถทับกันได้สนิทพอดีนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างข้อนี้นะ รูปสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันทุกประการสมมติเป็นรูปนี้ เดี๋ยวนะ นี่คือสามเหลี่ยมนะคะ คล้ายๆกับว่ามันคัดลอกกันมาทั้งอันเลยนะคะรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะ เขาบอกว่าด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันของสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะมีขนาดเท่ากันไม่คู่หมายความว่ายังไง หมายความว่า อันนี้เป็นมุมที่1นะคะ มุมที่1ตรงนี้นะคะจะต้องเท่ากัน มุมที่2ตรงนี้ก็จะต้องเท่ากัน เท่ากันเป็นคู่ๆเห็นไหมมุมที่2ก็เท่ากับมุมที่2มุมที่3ก็จะเท่ากับมุมที่3นะคะอันนี้คือมุมที่สมในกันเท่ากันเป็นคู่ๆเนาะ ส่วนด้านที่สมในกันล่ะ ด้านที่สมในกัน อย่างเช่นด้านนี้นะ ด้านนี้ก็จะเท่ากับด้านนี้โอเคไหม เท่ากันเป็นคู่ๆนะคะ ด้านนี้ ก็จะต้องเท่ากับด้านนี้หมายความว่าไอ้ที่เท่ากันนี่คือความยาวนะความยาวเท่ากันเลยนะด้านที่3ก็ต้องเท่ากับด้านที่สมในของด้านที่3ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถสรุปได้ทันทีว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะคะ มาดูข้อต่อไป เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันทุกประการเนี่ย มันจะมีทฤษฎีรองรับนะคะก็คือเขาพิสูจน์มาแล้วนะคะ มันเท่ากันทุกประการเมื่อรูปสามเหลี่ยม2รูปนั้นมีความสัมพันธ์กันแบบดมดก็คือด้านมุมด้านนะคะมุมด้านมุมด้านด้านด้าน มุมด้านมุมและฉากด้านด้านอ่ะเป็นยังไงลองยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่ามีรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ2รูปเนาะ มีรูปสามเหลี่ยม2รูปคล้ายกันนะคะไม่ใช่คล้ายกันเท่ากันทุกประการนะคะ มี2รูปนะคะถ้าสมมติว่า ตอนแรกเนี่ยโจทย์ไม่ได้บอกว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เป็น3รูปที่เท่ากันทุกประการนะแต่ให้เราพิสูจน์นะคะว่ามันเท่ากันทุกประการได้ยังไงนะเราสามารถเอาความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านมุมด้านมุมด้านด้านด้านพวกนี้นะคะมาช่วยพิสูจน์ได้นะคะอย่างเช่นถ้าในโจทย์เขาบอกเราว่า มุมนี้ เท่ากับมุมนี้นะคะ ด้านนี้เท่ากับด้านนี้นะแล้วก็ด้านนี้ก็เท่ากับด้านนี้นะคะดูซิว่ามันเท่ากันเนี่ยเป็นด้านมุมแล้วก็ด้านนะคะเห็นไหม ในความสัมพันธ์นะคะมันก็มีด้านมุมด้านอยู่ตรงนี้เนาะ แสดงว่าเราสามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ เท่ากัน เนื่องจาก ความสัมพันธ์นะคะ แบบดมด เห็นไหมด้านมุมด้านนะคะ โอเคเนาะลักษณะอื่นก็เหมือนกันนะคะ สมมติอย่างเช่นอีกอันนึงนะด้านด้านด้านแล้วกันเนาะถ้าด้านที่1ตรงนี้นะ ด้านตรงนี้นะคะเท่ากับด้านนี้สมในการเท่ากันละ1ด้าน ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ปุ๊บนะคะแล้วก็ด้านนี้เท่ากับด้านนี้นะคะก็จะสามารถสรุปเป็นความสัมพันธ์ได้แบบด้านด้านด้านที่ทำให้รูปสามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกประการนะคะโอเคเรียบร้อย มาดูข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปนะคะสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยจะมีบทบาทเยอะมากเลยนะคะในโจทย์ต่างๆที่เขาอยากจะเอาไปประยุกต์ด้วยนะคะสามารถไปอยู่ได้หมดเลยนะคะเรามาเรียนรู้สมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วกัน นะบางคนอาจจะจำได้บางคนจำไม่ได้นะคะถ้าจำไม่ได้เนี่ยก็ต้องทบทวนกันนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทำโจทย์ที่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนได้นะคะสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะหน้าจั่วเนี่ยมันจะมีสมบัติ ของมันอยู่นะคะ ข้อที่1เนี่ยนะคะ ข้อที่1มุม ที่ฐานนะคะมุมที่ฐานต้องเท่ากัน เท่ากัน หมายถึงว่ามุมที่1กับมุมที่2เนี่ยต้องเท่ากันถ้าสมมติว่ามุมที่1เท่ากับ60มุมที่2ก็ต้องเท่ากับ60เช่นเดียวกันนะหรือว่า ถ้ามุมที่1เท่ากับ50มุมที่2เท่ากับ50เหมือนกันนะคะ และทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาถาม ว่าแล้วมุมยอดล่ะเท่ากับเท่าไหร่เด็กตอบได้ไหมคะว่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้นี่เราเรียนไปทบทวนกันไปว่ารูปสามเหลี่ยมมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันได้เท่ากับ180องศาใช่ไหม180องศาเอาไปแล้วเนี่ย100ลบ50ลบ50แสดงว่าตอนนี้ลบกัน เหลือเท่าไหร่เหลือ100ใช่ไหมแสดงว่ามุมยอดของเราเนี่ย คือ100นะคะสามารถใช้วิธีการแบบนี้ในการหามุมด้วยก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรารู้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ข้อที่2นะคะ แขน ของ แขนตรงนี้นะคะ แขนเขาเรียกว่าแขนอะไร แขนที่ โอเค ไม่ใช่แขน เขาเรียกว่าด้านประกอบมุมยอดนะคะ บางทีครูก็จำผิดนะ บางทีครูก็ลืมนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านประกอบมุมยอดนะคะ อันนี้คือมุมยอดของเรานะ ที่คุณ KRUYADA จุดไว้ตรงนี้นะ มันคือมุมยอดนะคะ และ ด้านประกอบมุมยอดคือด้านนี้กับด้านนี้นะคะ เขาบอกว่าด้านประกอบมุมยอดเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน หมายถึงความยาวเท่ากันนะคะ สองข้อนะคะ นี่คือสมบัติของรูป สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะ ถ้าสมมติว่าด้านตรงเนี้ยนะ ยาวเท่ากับ 5 ด้านเนี้ยก็ต้องยาวเท่ากับ 5 เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เหลืออีก2ข้อนะคะที่ต้องทบทวน คือข้อนี้ นะคะ รูปสามเหลี่ยม2รูปจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อ สองบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะ ซึ่งมันจะ เด็กๆอาจจะงงนะคะ ระหว่าง สามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมคล้ายเนาะ สองอันเนี้ย มันไม่เหมือนกันนะคะ รูปสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันทุกประการ หมายความว่ารูปสามเหลี่ยม2รูปนั้นเนี่ยจะต้องเอามาทับกันสนิทพอดี แต่ว่ารูปสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เด็กๆจำหม้อได้ไหม หม้อที่เขาซื้อมาแล้วทีเนี้ยมันจะมีอันใหญ่ แล้วก็จะมีอันเล็กซ้อนๆข้างในนะคะ อันนั้นเรียกว่าการคล้ายกัน มันเหมือนมีการย่อส่วนกันนะคะ อย่างเงี้ย มันสามารถเล็กลงได้หรือขยายใหญ่ขึ้นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายก็ต่อเมื่ออะไรบ้างนะคะ มันบอกว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายกันได้ก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่ๆ3คู่เลยนะคะ อย่างเช่นมาดูรูปสามเหลี่ยม2รูปนี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่ามุมตรงเนี้ยนะ ถ้าอันนี้เป็นมุมฉาก ก็ต้องเท่ากับมุมฉากอันนี้ มุมที่สมในกันต้องเท่ากัน มุมเนี้ยก็ต้องเท่ากับมุมนี้ มุมที่สมในกันต้องเท่ากัน และมุมนี้จะต้องเท่ากับมุมนี้นะคะ ถ้าสมมติมันเป็นลักษณะแบบนี้ เราสามารถบอกได้เลยว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมันคล้าย มันโอสมาเตอร์ มันคล้ายกันนะคะ ทีนี้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่ายังไง บอกว่า จะคล้ายกันนะคะ ก็ต่อเมื่ออัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน จริงๆเรื่องนี้เราเพิ่งเรียนมาก่อนหน้านี้เองเนาะ หมายความว่า สมมติว่าเดี๋ยวคุณครูขอเขียน ชื่อมุมก่อน A B C D เดี๋ยวนะ ต้องเริ่มจากตรงนี้ D E F นะคะ หมายความว่าด้านที่สมในกันน่ะ ก็ต้องเอามาเป็นอัตราส่วนกันแล้วต้องเท่ากันทุกคู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยด้าน AB นะคะ ต้อง เอามาเป็นอัตราส่วนนะคะ กับด้านที่สมในกันก็คือด้าน DE นะคะ จะต้องเท่ากับด้าน AC นะคะ ต่อ EF และเท่ากับด้าน BC ต่อด้าน EF โอเคเนาะ เห็นไหม ด้านที่เป็นอัตราส่วนกันเนี่ย ด้านคู่ที่สมในกันเป็นอัตราส่วนกันจะต้องเท่ากันเป็นคู่ๆทั้ง3คู่นะคะ สามเหลี่ยม2รูปนี้ถึงจะเรียกว่าสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน โอเคค่ะ อันนี้คุณครูทบทวนให้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนกันในเรื่องบท ที่1ในหัวข้อแรกนะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลม